ที่นี้มันที่ดินของกัมพูชาโว้ยไม่ใช่ของพวกมึง
เออ ใช่ไม่ใช่ของ อืม
พวกมึงตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
มึงก็อยากมาทวงอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่มาให้ที่อยู่อาศัยตั้งตอนไหนเพิ่งจะมึงมาทวงตอนนี้เหรอพวกมึงอ่ะ
บอกลุงไปด้วย อืม เออ อืมอืม
มันที่นี่ก็ที่ดินของกัมพูชาไง
ใช่
บอกให้รู้ไว้
ประเทศไทยเลยพวกมึงไปไหน
เห็นแล้วแบบสงสารพวกโจรอ่ะที่แบบอยากได้มึงก็ชี้หน้าประชาชนของกูมึงเป็นทหารแต่มึงยังกล้าชี้หน้าเลยแล้วมึงชอบรุกรานที่ดินของพวกกู แวบๆมึงก็มาอีกเหมือนพวก ที่ชอบแบบอยากได้ของคนอื่นที่ดินเนี้ยมันของกัมพูชา ที่ดินเนี้ยมันเป็นของพวกกูตั้งแต่ไหนแล้ว
นี่แหละครับท่านผู้ชมสองผัวเมียชาวเขมร ออกมาบอกคนไทยออกมาด่าทหารไทยออกมาด่าคนไทยนะหาว่าคนไทยนี่ขโมยดินแดนเขมรขโมยดินแดนกัมพูชานะครับที่ตรงนี้มันเป็นที่ของกัมพูชาที่ตรงนี้มันเป็นดินแดนของกัมพูชานะเป็นของเขมร สองผัวเมียนี้นะครับนะเพิ่งจะเกิดเพิ่งจะ อายุยัง20 กว่านะครับ แต่มารู้ว่าพื้นแผ่นดินตรงนี้เป็นของตัวเอง นะครับ แต่ประวัติศาสตร์ไม่เคยสอนนะครับ เพียงแต่ฟังผู้นำฟัง ครูอาจารย์ในเขมรสอนประวัติศาสตร์บิดเบือนความเป็นจริงนะครับ สองผัวเมียนี้เขาก็ได้ มาลงพื้นที่นะท่านผู้ชมมาพื้นที่ที่บ้านหนองจานเขาบอกบ้านตรงนี้เป็นบ้านของพี่สาวพี่ชายของเขานะครับอยู่มาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย นะครับนะ คือปู่ย่าตายายไม่ได้สอนให้ฟังหรอกว่าตัวเองนี่อพยพมาหนี ภัยสู้รบมา มาพึ่งใบบุญประเทศไทยมาพึ่งที่ดินแผ่นดินไทยที่บ้านหนองจานเนี่ยแต่ก่อนมันก็เป็นป่าเป็น ภูเขานะครับนะเป็นป่าเป็นดง คนเขมรอพยพมาอยู่ก็มาถางป่าถางนั้นตั้งถิ่นฐานนะครับ ทาง คนไทยนะครับก็หาข้าวหาน้ำให้กินคอยช่วยเหลืออุ้มชูอุปถัมภ์นะครับหวังว่าจะเป็นมนุษยธรรมนะครับคอยช่วยเหลือ เห็นว่าเพื่อนบ้านอย่างเขมรนี้มาพึ่งพาประเทศไทย นะครับ สุดท้ายเนรคุณครับท่านผู้ชมสุดท้ายเนรคุณ นะครับเติบใหญ่ใหญ่โตมานะครับ อยู่จนลืมกำพืชนะครับอยู่จนคิดว่าพื้นแผ่นดินตรงนั้นน่ะเป็นของเขมรเองนะครับ ส่วนผู้นำก็ปลูกผัง พ่อแม่ประชาชนนะครับก็สั่งสอนลูกให้เข้าใจผิดว่าที่ตรงนั้นเป็นของเขมร นะครับ นะท่านผู้ชมต้องมาดูคลิปสองผัวเมียนี้นะครับ ผัวของเขาก็ไม่ธรรมดานะครับปากดีปากห้าวนะครับเพราะว่าอะไรเขาจึงปากดีปากห้าวจึงออกมาด่าไทยทุกวันนี้ออกมาบอกว่าพื้นแผ่นดินตรงนั้นเป็นของกัมพูชานะครับเพราะว่ามันได้เงินจากฮุนเซนได้เงินจากแกนนำฮุนเซนนะครับ ส่งเงินมาให้มันนะออกมาปลุกปั่นนะครับปั่นป่วนประเทศไทย นะครับดินแดนของไทยนะต้องมาดูคลิปของ สองผัวเมียนี้นะครับท่านผู้ชม
ประเทศไทยเลยพวกมึงไปไหน ไป
เห็นแล้วแบบสงสารพวกโจรอ่ะที่แบบอยากได้มึงก็ชี้หน้าประชาชนของกูมึงเป็นทหารแต่มึงยังกล้าชี้หน้าเลยแล้วมึงชอบรุกรานที่ดินของพวกกู แวบๆมึงก็มาอีกเหมือนพวก ที่ชอบแบบอยากได้ของคนอื่นที่ดินเนี้ยมันของกัมพูชา ที่ดินเนี้ยมันเป็นของพวกกูตั้งแต่ไหนแล้วที่ดินนี้ไม่ใช่แค่ เพิ่งมาอยู่ตอนนี้ แล้วมึงบอกว่าให้พวกกูเนี่ย มาอยู่ตั้งแต่หนีสงครามมา แล้วพวกมึงบอกว่าให้อยู่อาศัยอยู่แต่พวกกูเนี่ยอยู่แล้วก็อยากได้ของพวกมึงหลักฐานมึงก็เอาแค่ลูกมีลูก30 ใบ มาบอกว่าอันนี้มันเป็นของพวกมึงให้พวกกัมพูชาอยู่แต่อยู่แล้วไม่ได้เจียมตัวอยู่แล้วไม่สำนึกคนบนอยู่แล้วให้ข้าวให้น้ำกินแต่ไม่รู้คนบนนี่หรอ คนบนอะไร มึงแค่มาช่วยอันนั้นก็เห็นอยู่แต่ที่ดินน่ะมันเป็นของพวกกู มันไม่ได้ ของพวกมึงแต่พวกมึงอย่างชี้อย่างเงี้ยเลยทหารพวกมึงอะ ที่นี้มันที่ดินของกัมพูชาโว้ยไม่ใช่ของพวกมึง
เออ ใช่ไม่ใช่ของ อืม
พวกมึงตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
มึงก็อยากมาทวงอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่มาให้ที่อยู่อาศัยตั้งตอนไหนเพิ่งจะมึงมาทวงตอนนี้หรอพวกมึงอ่ะ
บอกเลยด้วย อืม เออ อืมอืม
มันที่นี่ก็ที่ดินของกัมพูชาไง
ใช่
บอกให้รู้ไว้
เออ
มาดูโจรที่แบบอยากได้ที่ดินของประเทศกัมพูชา
คนอื่นเขา เออเป็นไงอืม
ก็โจรไงเป็นไง
ตอนนี้ก็ไม่กล้าจะมาเท่าไหร่เนาะเออเพราะว่ามันที่ดินของเขา
ของเขาแต่โจรนะมันอยากได้มันขี้ขโมยมันอยากได้ทุกอย่างเลย
ใช่ อืม ไม่รู้
อะไรอ่ะไม่รู้จะเป็นอะไรนักหนา
อะไรหนักหนา เออ
เห็นแบบ
คนรวยเนาะรวยจริง
รวยจริง
แต่นิสัยโจร
ขโมยขี้ขโมยอ้าวมึงบอกว่าอะไรของที่ดินอะไรของพวกมึงแล้วที่ให้อาศัยอยู่ตั้งแต่ตอนไหน
อืม
แล้วมึงมาทวงที่ดินตั้งแต่ตอนนี้ทำไมแต่ก่อนมึงไม่ทวงอ่ะมึงเพิ่งมาทวงตอนนี้
เพราะมันอยากรุกรานไงมันอยากเอาชนะไง
เอาชนะไง มึงก็อยากได้ทุกอย่างเลย
เป็นคนอ่อนแออ่อนแอมันก็มาเหยียบเอาเหยียบเอาอย่างนี้มันไม่ใช่
เราประชาชนเด็กตัวดำๆอ่ะที่เขาเนี่ยไม่ได้เรียนอะไรแล้วก็คิดมายื่นที่อยากประท้วงที่อยากได้ที่ดินของเขาเนี่ยพ่อพวกมึงนั่นแหละอยากได้อยากได้อยากได้อย่างเดียว
อยากมีไม่อยากจะทำอยากจะเอาอยากจะเอานี่
อยากจะเอานี่นู่นนั่น
โอ้ยไม่มีคุณธรรมเลยแล้วประเทศถือศาสนาพระพุทธแต่ชอบมาเอาของคนอื่น
มันรุกราน
ผิดศีลแล้วมันผิดศีลแล้วค่ะมันผิดศีลแล้วงั้นก็ขอบอกด้วยว่าหยุดแค่นี้เถอะ
ที่นี้มันที่ดินของกัมพูชาโว้ยไม่ใช่ของพวกมึงพวกมึงตั้งแต่เมื่อไหร่มึงก็อยากมาทวงอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่มาให้ที่อยู่อาศัยตั้งตอนไหนเพิ่งจะมึงมาทวงตอนนี้เหรอพวกมึงอ่ะมันที่นี่ก็ที่ดินของกัมพูชาไง
ใช่
นี่แหละครับทุกคนนะ สองผัวเมียชาวเขมรคนเขมร บอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นของกัมพูชาเป็นของเขมรเอง พูดยัง จะไม่ถูกเลยนะครับเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่เหมือนแต่จะพูดออกมาแต่ละคำเนี่ยเหมือนคิดเลยว่า พยายามจะพูดว่าแผ่นดินตรงนั้นเป็นของกัมพูชา ตั้งแต่ปู่ย่าตายายตั้งแต่เกิดมาก็รู้เลยว่าแผ่นดินนี้คนกัมพูชาเคยอยู่มาก่อนอยู่จนตุ๋ยไปหลายศพหลายรายนะครับ คือมันไม่ได้ดูประวัติศาสตร์มันไม่ได้ดูตอนที่มันอพยพมานะครับ นะ คือครูอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ประเทศมันไม่ได้สอนนะมันไม่ได้สอนให้นักเรียนนะเพราะว่าอะไรคนเก่งๆนี่โดนฮุนเซนเก็บหมดนะครับสอนประวัติศาสตร์ ในความเป็นจริงไม่ได้ต้องสอนแบบว่ามโนนะครับนะหลอกลวงกันเองต้มกันเองนะครับถึงจะเข้ากับฮุนเซนได้นะครับ ฮุนเซนมันต้องทำให้ประชาชนมันโง่นะครับมันถึงจะอยู่ในกัมพูชาได้ นะ แล้วกรณีที่มันบอกว่าทหารไทยมีสิทธิ์อะไรไปชี้หน้าประชาชนมัน ก็เพราะว่าทหารไทย รักษาอธิปไตยดินแดนของไทย ถ้าใครลุกล้ำเข้ามาทหารไทยมีสิทธิ์จะทำทุกอย่างแม้กระทั่งจับ นะครับจับติดคุกได้นะครับนะถ้าพวกคุณบุกรุก ทำลายรั้วลวดหนามนะมันคือผิดกฎหมายระหว่างประเทศ สามารถจับขังคุกได้ทำลายข้าวของ นะครับของหลวงนะ คนเขมรต้องเข้าใจนะเข้าใจไหมคำว่าของหลวงนะครับ นะทหารมีสิทธิ์ทำได้ ล่าสุดครับ คนไทยไม่ทนครับท่านผู้ชมคนไทยไม่ทนครับนะคนไทยออกมา สั่งสอนนะครับสองผัวเมียเนี่ยนะครับคนเขมรเนี่ย ล่าสุดคนไทยจัดการจัดหนักจัดเต็มครับสมน้ำหน้ามันครับนะเจอคนไทยตอบกลับเป็นไงครับทีนี้นะปากดีนะต้องมาฟังพี่ๆคนไทยนะเขาคิดยังไงครับนะกับหนุ่มเขมรกับผัวเมียคู่นี้นะครับต้องมาดูพี่คนไทยเขาตอบสองผัวเมียนะครับมารับชมได้ครับท่านผู้ชม
หวัดดีไอ้เขมรไอ้ขี้ข้า โอ้ แต่ว่าไม่สามารถพูดภาษาใต้ได้วันนี้กูจะพูดเป็นภาษากลางอีสัตว์มึงฟังกูให้ดีนะอีเขมร มึงอยากให้กูพูดเขมร กูพูดให้มึงแหละกูหัดมาแล้วอีสัตว์แล้วเล่นก็เสือกจุกปากอีกนะจะบอกเลยว่าประเทศไทยของกูมีดีกูจะบอกเลยเป็นไงล่ะไอ้วุ้นเส้นกับไอ้หุ่นหมายัดของมึงกันไปอยู่ไหนแล้วอะคะไม่มีเหี้ยตัวไหนมาช่วยพวกมึงเลยใช่ปะ ที่มึงไป อพยพหนีหัวซุกหัวซุนอดไอ้ขี้ข้าวไอ้เหยียดแม่ มันต้องอดอย่างนั้นแหละค่ะเต็นท์โต๊ะเต็นท์ที่นั่งอาหารการกินของมึงก็ไม่มีนะคะอพยพก็อพยพไป ก็มันไม่ได้สนพวกมึงอะค่ะ แต่โทษทีนะคะของประเทศไทยกูจะบอกให้มึงตาแจ้งไว้ ประเทศไทยเรามีพระมหากษัตริย์และองค์ราชินีกูจะบอกให้เลยกินดีอยู่ดีคนอยู่ในศูนย์อพยพนะมีหมอนมีมุ้งมีผ้าห่มมีอาหารกินทุกมื้อสามมื้อกินตลอดเวลากูจะบอกให้ไม่อดค่ะเพราะอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้เขมรไอ้หุ่นมายัด ไอ้หุ่นเส้นมึงรู้ไว้เสียกันนะ กูจะบอกมึงแล้วให้มึงตาแจ้ง ว่ากษัตริย์ของกูเป็นยอดนักรบเป็นจอมทัพไทย กษัตริย์ของกูเนี่ย พระมหากษัตริย์ของกูเนี่ย ท่านจบหลักสูตรมาจากต่างประเทศมึงรู้ไว้ซะด้วยไม่ใช่รบงูปลาปลาเหมือนตายโหงกันเป็นพี่ฟุ้ง ให้แล้วไอจะบอกว่าของมัน ดับไป5 นายบาดเจ็บ50โอ้อีขี้คลอกอีโกหก หน้าด้านด้านโฆษกมันมาโกหกหน้าด้านด้านแล้วไอ้ซากที่มึงไปเจอไอ้ที่ทางทหารไทยบอกว่าเหม็นเหม็นจนจมูกจะเป็นไซนัสแล้วมึงมาเก็บซากของมึงกลับไปด้วยนะพวกกูไม่อยากได้ปุ๋ยที่มันไม่มีค่าเหมือนพวกมึงเข้าใจยัง ไอ้ภู ที่ช่องภูผาไอ้ภูผี ที่ปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายแล้วอีกหลายๆที่ที่มึงทิ้งเพื่อนมึงอ่ะขนาดหมา เขายังมาเก็บทำศพให้เลย หมาตายโหงข้างถนนเขาไม่ให้เหม็นแต่พวกมึงปล่อยพวกเพื่อนมึงให้เหม็นอ่ะ โอ้ยเป็นปุ๋ยอย่างพวกมึงนะไม่มีค่าหรอกดีมาก็ไอหุ่นหมายัดของมึงอ่ะมันให้มึงอ่ะ88 บาทมึงรู้ไหม ทหารของประเทศไทยมีค่า ขนาดประชาชนเด็ก 2 เดือนน่ะ ที่มึงปล่อยระเบิดลงใส่แล้วเขาเสียชีวิตอ่ะ
យី ក្មេងមកយំបាក់រហាក់រហាមចុះ คนเขมรอย่ามาร้องเป็นที่น่าเศร้า เล่าความเท็จ ដីដែលត្រោះកើតដីសៀមណា ดินตรงนั้นน่ะเป็นที่ของประเทศไทย เธอมาយំរហាក់រហាមเหรอ แสดงละคร ทำเป็นร้องห่มร้องไห้มาแสดงละคร គិតមើលណា มันเอาពីប្រហែលឆ្នាំហើយ คิดดูสิ มาอยู่กี่ปีแล้ว មករុករ៉ាំប្រទេសសៀម មកយកដីសៀម ហើយធ្វើជាឯង កើតរបស់ខ្លួនឯង ហើយធ្វើជាយំរហេរហាម มาเอาแผ่นดินไทยแล้วเป็นของตัวเอง อ้างว่าเป็นของตัวเองแล้วมาร้องห่มร้องไห้ หือ វាមែន ផែនដីសៀម តពីយូរណាស់ហើយ ដែលត្រោះវាកើតដូប หือ ตรงนั้นน่ะแผ่นดินไทย แต่ก่อนมันเป็นป่า แล้วនាំគ្នាមកហែមកលើកប្រទេស แล้วพากันมาถางป่า แล้วพากันสร้างบ้าน កើតយ៉ាងណាកម្មមកស្នេះ គេយកដីវិញថា គេយកផែនដីវិញថា เป็นยังไงอะ ประเทศไทยเขาเอาดินแดนคืนแล้ว เอาที่ดินคืนแล้ว ទៅជឿភងអាทหาร វាយកភងប្រឆាជននេះ កើតแนวกันชน แนวป้องกัน មិនអោយทหารសៀមរុករ៉ាំ อย่าไปเชื่อทหารกัมพูชา ทหารกัมพูชามันเอาพวกคุณแหละเป็นแนวป้องกัน แนวรั้ว เพื่อไม่ให้ทหารไทยเข้ามา នាំគ្នាយំរហេរហាម ប៉ុនพากันร้องห่มร้องไห้ แสดงละครอยู่ ដីត្រោះវាកើតផែនដីសៀម ឲ្យគេវិញទៅ ตรงนั้นมันเป็นผืนแผ่นดินไทย ไทยก็ต้องยึดคืน แผ่นដីពួកឯងแล้วក៏ពេះអុយមកនៅ แผ่นดินกัมพูชาเยอะแยะ ทำไมไม่อยู่ ចង់បានតែរបស់គីและពួកឯង ដូចថាសៀមចង់បាន อยากได้แต่ผืนแผ่นดินเขา แต่มาว่าคนไทยอยากได้แผ่นดินของเขมร ដីว่างនៅតាមដប់តាមព្រៃនោះ ដីរបស់ខ្មែរណា កើតម៉ឺនកើតសែនไร่ ที่ดินในป่าที่ว่างแถวนั้นน่ะ ที่ในกัมพูชาน่ะเยอะแยะ เป็นแสนเป็นล้านไร่อะ ทำไมไม่อยู่ កើតអុយមកនៅប្រទេសសៀម ทำไมมาอยู่ที่ประเทศไทย เพราะอะไรรู้ไหม កើតអុយដេញណា នៅប្រទេសសៀមវាทันสมัยสะดวกสบาย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะประเทศไทยมันทันสมัย อยู่แล้วสะดวกสบาย មានភ្លើង មានទឹកឲ្យប្រើ កូនបានរៀន มีไฟ มีน้ำให้ใช้ ลูกก็ได้มาโรงเรียนที่ไทย គ្រុនរងាក៏បានទៅรักษาที่โรงพยาบาลសៀម เจ็บป่วยได้ไข้ก็มารักษาที่โรงพยาบาลไทย แต่មិនគួយគិតបុណ្យគុណដែលនៅផែនដីសៀម នួយសៀមជួយប្លាទេ แต่ไม่เคยคิดว่าอยู่บนผืนแผ่นดินไทย เคยมารักษาที่แผ่นดินไทย ไม่เคยเห็นบุญคุณของคนไทยเลย
นี่แหละครับท่านผู้ชม พี่ๆ คนไทยตอบเขมรสองผัวเมียนี้ได้สะใจมากครับนะ ต้องเจอคนแบบนี้ครับ สองผัวเมียนี้นะครับ เนรคุณลืมกำพืดนะครับ ทั้งที่ตัวเองนี่มาขายของมาหาอยู่หากินในประเทศไทย พอกลับประเทศไป มีเงินมีคำจากประเทศไทยแล้วกลับประเทศไปแล้วมาเนรคุณนะครับ นะ แต่ก่อนสองผัวเมียนี่ก็มาทำงานที่ไทย มารักษาที่ไทยนะครับ มาเรียนที่ไทย สุดท้ายกลับไปนะครับ ก็กลับมาด่าไทยนะครับ นะ พอได้รับได้ดีขึ้นมานะครับ นะ มาด่าคนไทย นี่แหละครับ ประเทศนี้ไม่ต้องไปช่วยเหลือมัน สมแล้วที่คนไทย นะครับ ตอบสนองมันนะครับนะ สะใจจริงๆ ท่านผู้ชมนะครับ สุดยอดเลยครับพี่ๆ คนไทยนะ คนแบบนี้ไม่ต้องให้มันเข้ามาเหยียบพื้นแผ่นดินไทยเลยนะครับนะ ให้มันตุ๋ยอยู่ในประเทศมันนั่นแหละ ไม่ต้องรักษามัน ถึงมันจะมีเงิน ถึงมันจะมีอะไรก็แล้วแต่มันนะครับนะ ไอ้พวกเนรคุณ ไอ้พวกพญาละแวก เชื่อใจไม่ได้นะครับท่านผู้ชม